พอครับแซ่บโคราชครับเจอกับ ช่างแต้มครับ ST สันติอะไหล่ยนต์ ใครไปบอกว่า ช่างตุ้มอีกแล้ว พอบอกช่างแต้มช่างแต้มบอกช่างตุ้ม มือใหม่เบอร์75มือใหม่95ด้วยครับเข้าสตาร์ทครับ
ฮาร์ดคอร์ครับหมายเลข
เมื่อวานตามกูอย่างเดินหากูอย่างเดียวเลย เฮ้ยเบอร์75เปลี่ยนเครื่องถ้าคิวไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ เปลี่ยนเครื่องกูรอไม่ได้เราเป็นวันกูรอไม่ได้ กูต้องคนอื่นเข้ามาวิ่ง เราไม่มีคำว่าแจ้งซ่อมนะครับเรามีแค่แจ้งว่าติดรถคันนั้นออกมาไม่ได้ไอ้นี่ขวางทางประเภทอย่างนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนเครื่องไม่ได้นะครับ กำลังจะเล่นในบ่อวินยาวอยู่ หมายเลขบ้าเลยตูดดำชิบหาย โอ้โห นั้นมาเปิดตูดให้กูดู เปิดตูดทาแป้งนี้โอ้โหอีกันเอ้ย ตูดดำยัง แล้วดำไม่ดำเปล่าสึกตูดมีสิวด้วย ตูดสึกมีสิวอีกโอ้โห ทุเรศจริงๆ กูจะกินข้าวไอ้ผัดไอ้มะเขือยาวน่ะกูแดกไม่ลงเลย โอ้โหดำเหมือนมะเขือยาวผัดเลย เอาแซ่บโคราชครับ แซ่บโคราช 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 เอาหน่อยดิเฮ้ยเอาหน่อยนึง พูดไปดิ เชียร์หน่อยดิหนูแซ่บโคราช แซ่บโคราช หมดแรงกูรู้หมดแรงหมดใช่ไหมล่ะหมดใช่ไหมล่ะ อะไรวะ ฮะ แซ่บโคราชเอาดิ เร็วเร็วเข้า เร็วเร็วเข้า เอา รถไม่ทันล้มเลยแต่นกล้มว่ะ หมดแต่นกเดินเหมือนคนเมาเลยว่ะ อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ หมด ไอ้คนขับแซ่บโคราชคันนี้ก็เป็นปู่แล้ว ไอ้คนเป็นเนก็เมา ตั้งแต่เมื่อคืนไอ้ลูกก็ถ่ายคลิปไอ้หลานก็เชียร์ โอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้ปล่อยคนแก่มาเล่นเกมกันดูเด็ดูมันเดินเด็ดูไอ้นกมันเดินเด็หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าโยน มีเต้นอีกมีเต้นมีเต้น เอ้ยผมอนุญาตนะอันนี้ผมอนุญาตเป็นส่วนตัว อนุญาตเป็นส่วนตัว มึงเอาน้ำให้นกมันหน่อยเลยสักขวดหนึ่ง เอาปู เอาปูเชียร์ปู นั่น โอ้โห เอาเชือกขาดนกเอ้ยมึงเอาน้ำขวดไหมกูอนุญาต กูกลัวมันฮิตโตกใส่มึงตาย นั่น เฮ้ย เอากำลังมันลูกกูกำลังมันเว้ย เอา ไอ้ก้อย ลูกพี่มึงเป็นไง มึงอายแทนลูกพี่มึงไหมเนี่ย ตะนกกับลูกพี่มึงเป็นไงหัวหน้าเผ่ามึง ดู สังขารไม่ให้แต่ใจรักเว้ย
Hardcore นะครับ hardcore หมายเลข 45 นะครับ 168 พันศักดิ์กรุ๊ปนะครับ นำรถเข้า parc fermé ด้วยครับ
พันศักดิ์นำรถเข้ามาแล้ว เขาเรียกแล้วก็ไปเธออย่าเถียงไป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  มึงยังเถียงอีก มึงยังเถียงอีกเขาเรียกก็ไปเถอะ รถจะไม่อยู่อีก รถพันศักดิ์เอาน้องพันศักดิ์เอารถมา มึงงงอยู่แล้วเมา ไอ้ช่างแอปเนี่ยนะ ไม่รู้มันอยู่กันได้ไงไอ้แอปกับไอ้พันศักดิ์เนี่ย แม่งลงไลน์ลงเฟซด่ากันอยู่นั่นเนี่ย อ่ะนี่มาดามกูเนี่ยมาดามกูอีกคนหนึ่ง อย่าคว่ำอย่าคว่ำ ไม่เหลือหรอกให้หลานเอ้ยเดี๋ยวปู่จะคว่ำให้ดู กูอนุญาตจริงๆเดี๋ยว heat stroke มันขึ้น ลาดมันหน่อยลาดหัวมันหน่อยกูยอมกูยอมนะนักแข่งตอนเนี้ย นักแข่งที่เป็นเนนะใครไปช่วยเอาน้ำให้มันผมไม่ว่าเลยนะไม่ผิดกฎด้วยไม่ผิดกฎด้วย ผมให้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็น heat stroke ขึ้นมาแล้วยุ่งนะร้อนจัดเอาขาดไอ้นกขาดแล้วต่ออีก ไอ้นกต่ออีก หรือเองจะเรียกแบ็คโฮนก แบ็คโฮไหม เฮ้ย นกแบ็คโฮไหม กูเป็นห่วงมึงอะ ร้อนนะร้อนจริงๆครับ ไอ้ เตรียมแล้วเมื่อกี้ให้กินแล้วเมื่อกี้ให้กินแล้ว ไอ้วัด มึงเอาน้ำไป กูมองสภาพแล้วกูไม่รอดหรอกไอ้นกอะเอาน้ำให้มันหน่อย ลาดมันหน่อย เอาน้ำให้มันหน่อยกูว่าไม่รอดหรอก ดูมันเดินเนี่ย อีก5 นาทีปู่ว่าไงสู้ไหม โอ้โหไอ้ตาย จะเอ้าเจ๊อยู่นี่สวัสดีพึ่ง ไม่เห็นมาอยู่ตรงนี้เว้ย สวัสดีช่าง ไม่เห็นโอ้โห งานแบบนี้สนุกสนุกไม่มานะต้องไปวิ่งงานปี๊ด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 จบใช่ไหมโอ้โห โอ้โหเป็นสนุกเฮ้ยมึงเอาน้ำมาให้นกหน่อยเฮ้ยมึงเดินเข้าไปมึงช่วยมันหน่อย มันตายขึ้นมาแล้วกูเดือดร้อนนะ ไอ้นกเขากลัวเปิกเขาไม่ช่วยมึง หมดกันดูมันเดินเดี๋ยไปลาดมันหน่อย ลาดแบบวัวลานอะเวลาลาดแบบวัวลานแล้วก็ตักแทงตูดมันหน่อย เอาน้ำลาดหน่อยไอ้ทีมช่วยมันหน่อยแบบวัวลานอะเอากระตักแทงตูดมันหน่อย ช่วยมันเดี๋ยวฮิตโตขึ้นไอ้นี่อายุเยอะนะไอ้นกเนี่ยหัวหน้าเผ่านะฮะ เจ้าของค่าย NB แล้วก็ได้แชมป์ล่าสุดด้วยฮะสำหรับสิบเซียน ไอ้นกดึงกางเกงหน่อยกางเกงหลุดตูด กางเกงหลุดตูดตูดโผล่ไว้นกเว้ย นกถ้าขาดอีกรอบหนึ่งยอมนะนกนะ เฮ้ยยังไม่พอมึงบอกให้พอแล้วได้ไง ปล่อยมา ปล่อยแล้วแต่นกไม่มีแรงเยอะ มึงเยอะหน่อยดิเชือกยังหย่อนอยู่เลยนก มึงหันไปบอกแบ็คโฮปักมือมาเถอะปะ โอ้โหดู หมด ในการกรรมการแม่งก็เดินช้าจังไอ้นกก็บอกว่าทำไมในการเดินช้าไอ้ในรถแม่งก็โยนอยู่นั่นแหละโยนให้มันโยนให้มันมึงรู้ไหมมันเดินไม่ไหวแล้ว มึงก็โยนมึงก็โยนอยู่นะมึงรู้ไหมมันเดินไม่ไหวแล้ว โอ้ยไอ้หัวหน้าเผาตอนเนี้ยใจมันคิดว่าแบ็คโฮเธอแบ็คโฮเธอ โอ้โหเอา น่าดูเนี่ยเรียงสมองไม่ถูกแล้วมึงจะเอาไงต่อแล้วงง อ้าววิทย์ วิทย์ วิทย์เด้ วิทย์ วิทย์ไป วิทย์ เว้นชิบหายสุด พอเถอะ พอ กูตัดสินใจเอง กูตัดสินใจให้พอ มึงเอาแบ็คโฮมาเถอะพอกูตัดสินใจให้ เดี๋ยวมันตายนะ เดี๋ยวมันตายคาสนามเชื่อกูเถอะ เฮ้ยไอ้น้องพอ เฮ้ยมึงเชื่อกูเถอะไอ้น้องมึงพอเถอะเดี๋ยวมึงตาย โอ้โหไอ้เนี่ยก็ให้น้ำจัง เอาตาต่อเดี๋ยวมันมีแรง เหลือกี่นาทีเว้ยเหลือกี่นาทีบอกหน่อยไอ้นกมันอยากให้หมดเวลาแย่แล้ว อีกนาทีครึ่งไอ้นกเอาไหม เอาสู้ต่อสู้สู้อย่าพังกูสู้ อีก1 นาทีกูสู้ กูเวรจริงๆเลยไอ้นกเอ้ย มึงรู้ไหมว่า NB จะขายหน้าเพราะมึงนี่แหละ <laughs> หมดกัน เยอะไปไหนตอนนี้กูเอาไงต่อเนี่ย กูกินน้ำก่อนกูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาให้มันเอาแมคโครเข้ามามันไม่เอาแล้วมันยอมแล้วมาแมคโครเข้ามา